อ๋อไม่ไปบ้านลำบักไงพี่น้องเอ้ย โอ้แข็งแรงนี่เนาะนี่เนาะ อ่ะอ่ะบางๆก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิถามเป็นจังไดนี่แบกมาเฮ็ดหยังอันเพิ่นนั่น ทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่น เพิ่นว่าสิเอาเวลานี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่เบียงเพิ่นบ่ วันนี้นั่นเพิ่นได้คนงานแล้ววันนี้เลยบ่ได้ไปครับ
คนในบ้านนี่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเชียงน้อยมาบ้านลำพันธ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มากับอาบ่าวจันพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวจันเพิ่นเข้าไปหาอีกครอบครัวหนึงระหว่างการรออาบ่าวเชียงก็เลยอาจสิเข้ามาแวะถามไทยอาพอตุโลอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะก็คือก่อนหน้าเพิ่นน่ะอยู่กับ ลูกเนาะลูกที่ ของตนเองเนี่ยเพิ่นได้มาอยู่นํพี่น้องเนาะแต่ก็ อาจสิถามที่มาที่ไปเพิ่นอีกจักหน่อยพี่น้องเนาะโดยจังไดกลับไปเบิ่งไปชมน้ำพี่น้องเนาะตอนนี้กับบ่เสียงก็เข้ามาฮอด บ้านเพิ่นซานเราคือเก่านะพี่น้องเอ้ย อ๋อเด้อพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นหากนมาแต่ไสเด้นี่ เบรกไม้เบรกตอกมาแต่ไสเนาะบ้านนี่ อ๋อไม่ไปบ้านลำบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้แข็งแรงนี่เนาะนี่เนาะ อ่ะอ่ะบางๆก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิถามเป็นจังไดนี่แบกมาเฮ็ดหยังนี่เนาะ อืม พี่น้องเอ้ย โอ้ ผ้าคันเอวเนาะ โอ้ ดูดูดู อืม เป็นจังไดเนาะตู้เบรกมาแต่ใช้นี่ฮะ
เออมาแต่
ก็เมื่อยก่อน ดูดู
ก็
เออ อยู่บ้าน
เป็นก็แปดอยู่แล้ว
สบายดีตู้
อ่าสบายดี
<laughs> บ่ดังๆเลยเด้อ
อยู่มีแห้งเออ
เออโอ้มาแต่ไสอันนี้นะ
มาแต่เอาไม้แล้วมาเฮ็ดหาหัว
ปอ
มันบ่มีไม้หาหัวไปซื้อไม้เขาเจ้า
เฮาหัวบ่
มาผ่าเฮ็ดหาหัว
อืมโดยโดย
มันบ่มีหาหัว
อืมไปแบกอยู่ไกลบ่อันนี้ไปตัดมาน่ะ
เลยไปเอาไม้ เล่นเจ้เพื่อ ป่าตัวนั้นพอ
โอ้ประมาณกิโลกว่าเนาะ
แล้วเจ้า
โดยโดย อืมเอาเอามาเฮ็ดหัวบ่จะว่าอันนี้น่ะ
โดย
หัวอันอันนี้บ่
เละหัวบ้าน หัวเราไปบ่อนเขาจะปลูก
อื
ไปใส่เหล่าหลังนะ
ม โดยเฮ็ดหัวสิปลูกหยังเนาะอันนี้น่ะ
เออไปปลูกทำมาปีไปปลูกแล้วนะมัน มา
อืมเจ้าบ่
โอ้ยชุมพวกเจ้าของคนต่างหาก
อ๋ออันอัน
รับจ้างเพิ่น
อันหัวนี่ของเจ้าบ่หรือว่าเพิ่น
บ่รับจ้างเพิ่น
อ๋อรับจ้าง อ๋อบ่ได้แม่นของเจ้า
เจ้า
อ๋อโดยโดยรับจ้างตัดเฮ็ดหัวเนาะ อ๋อดูดู
จ้างเพิ่นตาได้ทั่ว
อืมอืมเฮ็ดกะ
บ่มี
สิเอามาพาแล้วก็เฮ็ดหัวได้บ่บัดนี้ตู้ขยันนี่เนาะ
ปลูกชะนูนพุตีนะ ปลูกยังแนวเข้าป่าให้หาแล้วปลาปลาบนถ้วยพู
อืม อืม
เออ
โดย
มา ไปแต่โดนแล้วตัดไม้
อืม
เจ็ดลำ
โดย เพิ่นจ้างแบบใดเนาะตู้นี่นะ
ลำห้าพัน
ลำห้าพันกีบ อืม
เลย
หากไล่สองลำนี่มื้อนี้เนาะ
เออ
โอ้สองลำกับสิบพัน
เลย
โอ้เท่ากับประมาณเอ่อ สี่สิบบาทพี่น้องเลย
นั่นแหละปานนั่นแหละ
สี่สิบบาทเนาะจากลำเนาะเพิ่นจ้างนี่
ไม้เจ็ดลำ
อ๋อเพิ่นได้เพิ่นอ่าเจ็ดลำ
โดย
โดยโดยยังขาดอีกอยู่ห้าเนาะ ขาดอีกห้าลำ
ตัดลงแล้วยังบ่ได้
อื
แบกมาหูตัดลงหมดแล้วไม่คือ
ม โดยโดย แบกผู้เดียวบ่ อืมอัน อ้ายเพิ่นได้สับไปใช้สาลูกเจ้าผู้หนึ่ง
ไปเวียกเพิ่นแล้ววะ
อ๋อต่างคนต่างมีเบียกมีงานเนาะ
เออเพิ่นเวียกเพิ่นไปด้านบนเผื่อไปพา ขวกอยู่นั่นรถแยง ปั่นเขาปั่นหยังเขา
อืม อ๋ออันอ้ายเพิ่นก็ไปหารับจ้างปั่นข้าวปั่นน้ำ
บ่ได้กิน
โดยโดยบัดนี้เจ้านั่น รับจ้างตัดไม้พาบ้าน
อืม ไกลเอาไปไกลบ่ได้
อื มโดยโดยโดย
ไปหลายก็เมื่อย
อ่า
เจ็บ
โอ้ยเนาะ เป็นจังไดเนาะร่างกายแข็งแรงอยู่บ่เศร้าหรือบ่เจ็บป่วย
ให้หน่อยนึง
อื
พอไปได้มาได้แล้ว
ม โดยโดยโดย
วางหันวางหันเออมันเป็นนักอะไรเติบมันอะไรวางหัน
โดยโดยคลายแล้วเนาะ
มาที่นี่เออใครแน่มาที่นี่เจ้ามา
โดยโดยโดย
จอบที่นั่น
อืมอืมอืมดีแล้วนะเนาะแข็งแรงดีก็จะได้
เออ
อ่าหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เลย
อืมอืมอืม
เห็ดหอยลูกหอยเต้านั่นแหละเล็กๆนะ
โดยโดยใช่อันลูกสาวเจ้าได้สะ อ๋ออันแม่นบ่ผู้นั้นน่ะ
เออ
อืมโดยโดยโดยหาเจ้า เจ้าเมื่อยก็เลยสะเฮาสิไปถามเบิ่งอีหล่าเพิ่นเพิ่นก็เนาะเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นั่น
เลย
<laughs> โดยโดย อืม มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> มืออ่าสบายดีล่ะ
สบายดี
โอ้เฮ็ดหยังเนาะนี่
ปลูกหัวสิงไค
ปลูกหัวจังไข่
โอ้ย
โอ้ย อ๋อนึกว่ามัน ขุดจิโร่จินายนะ
บ่ปลูกหัวสิงไค
<laughs> โดย อืม โอ้นี่ก็แม่นบ่น้อง อันนี้ก็หากระปุกกินนี่เนาะ เออโดย อืมเป็นการนี่แหละพี่น้องเลย ปลูกหัวจังไข่ อืม อืม <laughs> โอ้เก่งเนาะเจ้าก็เนาะ ปลูกหวงไข่
ปลูกเหม็นกิน
อ๋อ โดย อืม อืม โอ้อันนี้อันนี้มันคืออิหยังน้องนี่หัวบ่อันแบบไหนเนาะนี่
อัน
พื้นบ่
อันนั้น
อ๋อ ไม้กกอก บัดนี้สิเอาเฮ็ดเป็นพื้นบ่บัดนี้นะ
ที่ ว่าได้เอาไปปลูก
อ๋อเอาไปปลูกได้อยู่ อ๋อไปน้องไม้กกอก ไม้กกอกที่กินหมากบนน่ะพี่น้องเลย ฝนตกแห้งบ่อยู่ล่ะ น้อง
แห้ง
จนว่าน้ำให้หน้าจนอ่างเบิดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำจนล้นไข่ล้นให้ล้นนา ล้นกันให้กันนา อืม ไอ้เนาะบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่เนาะ บ่ได้มีเฮ็ดแนวอยู่ในกินบ่ล่ะ
บ่มี
อืม
อันนี้สิต้ม
<laughs> คนจังไข่นี่เอามาแต่ไสนี่น้อง
อ๋อน้ำเขินกินนี่
อ๋อขอนเพิ่น บ้านใกล้เฮือนเคียนนี่เนาะ
โดย
อ๋อ เพิ่นก็ปลูกไปนี่แหละตามเนาะตั้งแต่ ได้ใส่ต้มปลาต้มหยัง เพราะว่าอยู่แถวบ้านนี่ใกล้เซใกล้หยังเนาะ อืม โอ้มองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ง่ายเข้าไปพุ่นได้น้องวันนี้เนาะ
เออฝนตกเยอะมาก
อืมฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ย้ายเข้าไปเฮ็ดอยู่ในตารางเฮือนเพิ่น บ่ได้มีเคียงมีหยังบ่นี่
บ่
อืมเฮ็ดเอาหยังสักข้างอันนี้นะ
เอาดินบล็อก
โอ้เอาดินบล็อกนี่บ่ ดินบล็อกอันคิตั้งมื้อหนึ่งอันหนึ่งเข้าอย่างนี้เนาะ
เลย เลยเลย
อืมบ่มีเคียงมีหยัง ใส่ดินบล็อกเอาพี่น้องเอ้ยเข้าเพิ่นกะ <laughs> น้ำในกับฝนตกมากะ
อืม
เอาคุทางกระมังโต้งเอาเนาะ
ใช้น้ำแล้ว โดย
ฮะวันนี้ขึ้นมานั่งเพื่อนใหม่ก่อน อืมกับบ่ใหม่ได้หลายเรือนเติบเลยเนาะ
เร็ว
<laughs>
หลายเดือนละกินเลย
โดยโดย อืม สิไปต่ออีกบ่ตู้วันนี้ไปตัดไม้นะ
ไปเลยไปเอาไม้
เออ
ยังบ่แล้ว
โดยโดย
เจ็ดลำยังบ่เจ็ดลำยังหา
ยังหาลำเนาะ
โดย
รวมทั้งเบิดเจ็ดหรือห้า อืม กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
เออ
ไปหาหน่อไม้อีกไปหาหน่อไม้ทุ่งปลา
อืมโดยโดย
ไปหากิน
หาข้าวหาน้ำเนาะ
โดย
โดยโดยโดย อ๋ออันนั้นปลาบ่สะนะ
เออป้าข้างล่างเพิ่นแกะป้าสุมอง
ปลาแห้งเนาะ
ป้าเขาเอาป้าให้เพิ่นเอามาให้คืน
อืม โดยโดย
ป้าเพิ่นไปที่ เมืองนำเขา
เป็นจังไดเนาะลูกเต้าอยู่น้ำ
เออ
อืมลูกเต้ากะอ่ามาอยู่น้ำกะ
มา เออ
อ่าดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ดอกเนาะตู้เนาะบัดนี้เนาะ
เออ ก็ดีอยู่
โดยโดย
บ่ได้ว่าได้ลูกเต้าดอก
<laughs> เพิ่นกะ
มาก็มาบ่อยากมามาแล้วก็เมื่ออยู่นำเพิ่นก็เมื่อผู้เมื่อว่าหาที่อยู่นำพ่อ
อืม อืมเพิ่น
อืม
บัดนี้เพิ่น
เฮาไปอยู่
เอาอัน
เฮาก็
ทางพุ่นเพิ่นอยากเอาไปคืนอีกบ่
ก็เพิ่นก็บ่เอาดอกว่าว่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าคำอยากเมื่อคืออยากเมื่ออยู่นำป้านำลุงอยู่พุ่นก็เมื่อเมื่อพ่อนำแม่อยู่พุ่นก็ดีว่า
อ๋อ อ๋อโดยโดย
บ่ บ่ยอมบ่ยอมเมื่อ
<laughs> โดยเพิ่นจะอยู่น้ำเจ้าเลยบัดนี้นะ
เลย
อ่า
ได้เฮาก็บ่หนีป้าเจ้าดอกบาดนี้ว่าเฮาใหญ่แล้วเพิ่นว่าเออเพิ่นเว้าเองเพิ่นเด้
โดยโดย อืม โดย
เฮาใหญ่แล้วเฮาบ่ป้าเจ้าดอกเพิ่นว่า เฮาอยู่นำเจ้า แล้วเจ้าจิบเจ้าไข่อยู่ที่แล้วบ่มีผู้เบิ่งเพิ่นว่า
อืม แม่นเนาะ
เออก็แม่นแล้วลูกเอ้ยว่า
โดยโดย
พ่อก็บ่มีแล้วว่า
อื มอืมอืม
ใช่เจ้าตะกี้เจ้าก็ไปวิทย์แล้วก็ว่าที่แรกสิมีทัวร์บ่กลับเราตามมาหาข่อยเออ
โดย
เจ้าใหญ่ก็หน้าบ้านมาแล้วเจ้าก็กลับมากลับมาขอก็บ่ได้ว่าใดบ่ได้ให้ได้เครียดลูกดอก
โดยดีแล้วล่ะเนาะอ่าไม่เพิ่นมาอยู่น้ำกะ
โดย
อ่าเพิ่นกะ
อืม
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินบัดนี้เนาะ
เออ
อืมหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำซ้ำปลา
พอ เลย
เฮ็ดแดงเฮ็ดง่ายเนาะตู้เนาะ
พอได้กินนะเพิ่นนั่นแหละพอเบามือหน่อยนึง
โดยโดย อืมอืมอืม
จริงว่าอาศัยแต่หมอผู้ชายมันก็ไปเรื่อยๆ
โดย อ่ะปลูกแล้วเลยหัวตะไคร้บัดนี้เนาะ
ถูกแล้วแหละ
<laughs> ปลูกไว้อันพอได้อยู่ได้กินเนาะในครอบครัว
เลย
โดยมีอันกกม่วงกกหยังอยู่บ่ตู้
บ่ปลูกมันยากมันดินบ่หลายบ่กว้างแหล้ว
อืมคือว่าได้ดินมีแค่เดินเฮือนนี่เนาะ
อืม แต่ดินเต็มหมดนะ มันน้ำท่วมปีน้ำท่วมไม่หลายเด้
อ๋อ โดย
ตายหมด ก็เอ้ยบ่ตาย
โดยโดย
ก็เขียบก็บ่ตาย
อืมคันว่ามี
ก็ อืม
หม่องที่ยังปลูกกกม่วงกกหยังเนาะพอได้กินหมากกินหยัง อืม โดยโดย จะได้น้องอัน <laughs> มาอยู่น้ำพ่อเนาะ
โดย
อืม ดีกว่าเก่าอยู่บ่หรือว่าแบบใดเนาะ
ดีกว่าเก่า
อืม โดยโดยโดย ตอนนี้คือสิอยู่น้ำพ่อเลยบัดนี้เนาะ โดยโดย อืมตอนนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่
บ่ บ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม ทำงานทำหยังในอันตามเฮาอิ่มสุยเฮานี่บ่ได้มีบ่เนาะ ตามร้านอาหารหยังบ่ได้
บ่ได้ไป
ไปสมัครเบิ่งบ่
บ่ บ่ได้ไปสมัครเลย
อืมหายากเลยคือ
อื ม
มีแนวอื่นบ่
แต่ว่าเฮ็ดอันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดเนาะตอนนี้เนาะ อ๋อ โดยโดย
วันหนึ่งก็รอว่าเขาเจ้าสิลงมาเอามาจะเวียงลงมาเอาว่ะ
อืม
ลงมาเอาเขาเจ้าก็เปลี่ยนคนเสีย
โดยโดยอัน เพิ่นว่าสิมาเอาอีหล่านี่บ่
ไม่เคย โดย
มันมาแต่เวียงเพิ่นบ่
โดย
อ๋อเอาไปรับไปเฮ็ดงานซั่นบ่ตุ
โดย
อ๋อ
ว่ากันโดยแปลกันทางไหนกันสั่งคนชักเครื่องชักของขานะ มันมือมาแล้วเขาเอาคนมาเปลี่ยนนะ
อ๋อ โดยโดยโดย
เขามาว่า บุรีไปเขาเอาคนเขา
อืมโดยโดย
คนเขาก็เล็กน้อยดอกฮักบ่ทันใหญ่เขาก็เลย
โดยโดยเออเนาะ อืมอันเพิ่นนั่น ทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่น เพิ่นว่าสิเอาอีหล่านี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อืม
อืมอยู่เวียงเพิ่นบ่ อืมวันนี้นั่นเพิ่นได้คนงานแล้วบ่นี้ได้บ่ได้ไปครับ
บ่ได้ไปคนในบ้านนี่นะบ้านนี่นะ
อื ม ตอนนี้นั่นอยู่น้ำพ่อแล้วก็ อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแค่นี้เนาะ
เออ
อืม
นี่เท่านั้นแหละเราเฮ็ดกัน
คืออยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่เนาะ
คิดอยู่
เอออันอยากไปเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะ
อยากไปเฮ็ดอยู่เวียง
อ๋ออยากไปเฮ็ดงานอยู่เวียง
บ่ว่าจะได้ใช้ว่าแต่งานดี
อื
พอเฮ็ดได้ไปได้
มโดยโดย อยู่แถวสวรรค์หยังเฮาสิอยากไปอยู่บ่แถวใกล้ๆบ้านนอกหั่นบ้านนอกของนาเฮาแถวนี้
อืม
อยากไปอยู่
อืม ถ้าเฮามีงานมีการเฮาก็อยากไปเฮ็ดอยู่เนาะ
อืม
อืมแต่ตอนนี้อยู่
แบบนี้
แถวนี้น่ะบ่มีงาน
บ่มีงานอยู่ว่างเปล่าว่างเปล่า
บ่มีงาน
อืม โดยโดยโดย ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นอันติดต่อมาให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แถวสวรรค์นี่น้องสิไปอยู่บ่
ไป
อ๋อไปเนาะส่วนหลายอ่า น้องมักเฮ็ดงานหยังเนาะ
ว่านะว่าเฮาเฮาก่อนบ่ได้ ว่าซั่นเสียคนกับคนบ่ทันได้ชินปานใดบ่ทันชินงานปานใดพอปี
อืม โดยโดย อ่าส่วนหลายนี่เคย ตอนอยู่กับอ่าพ่อหน้าที่ก่อนเพิ่นทันได้เสียนั่นเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่เนาะ
ดำนา
มีแต่ดำนาแล้วก็ ตื่นมาแต่ดำนาแล้วก็ล้างถ้วยนึ่งข้าว
อืมส่วนอ่ามีแต่เฮ็ดเวียกในครอบครัวเนาะ
โดย
อืมประมาณนี้เนาะ เด้อแต่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบ อ่านอกบ้านนี่สิเนี่ยบ่เคยไปจักเทื่อ
บ่
อ๋อเดี๋ยวเอ่ออายุเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้นะอ้ายลืมเลย
อายุสิบแปด
อ๋ออายุสิบแปดปี เอออายุสิบแปดก็ อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้แหละเนาะ
โดย
อืม
เด้อเด้อเด้อ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อก่อน อืมดูแลพ่อแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
อืม
ก็คือว่าเนี่ยไปก็บ่ได้เคยไปเฮ็ดอันนอกบ้านเนาะอ่ะ
โดย
อืมก็ จักสิเป็นจังใดก็ยังบ่ฮู้หรอกแต่ว่าเราต้องลองเบิ่ง
เออ
อู้ฟ้าฝนก็ตกแฮงเนาะ
โดย
อ่า
เออมือสามมืออยู่เด้ฝนตก
โดยแม่นมันตกหนักช่วงนี้
โดย
อืมก็เนาะ
มันมันเขาลาวหรือเขา
โดย แน่นอันนี้อยู่มั้งเนาะเฮือนเนาะ
เบิ่ง โดย
ลมพัดมาก็บ่ได้คุยบ่ได้หยังบ่ตุ
โดย
แน่นอยู่ดอกเนาะ
ก็บ่ได้โดย แม่นแดงมาคมขึ้นก็มันก็เป็น
อืม
ห้าสิบหกสิบ
อืม
ของพัง
โดยโดย
ช่วงนี้มันถือดินเก่าช่วงนั้นมันถือดินใหม่
อื มอืมอืม
เห็นบ่ค้างตัวขางบนนั้นมันจะลง
โดย
ลงเสากลาง
นี่แหละมันแน่นอยู่ดอกเนาะ
โดย
อืมอืม
ตัวดินแข็งมันแข็งมันยังเลยมันนั่น
โดย
ตกอะไรขึ้นมาจึงยกขึ้นวะ
อืม โดยโดยโดยฮะจังใดก็
ดิน โดย
คันว่าเป็นไปได้เนาะมีไม้มีตอกมามาติดต่อค้อนออกไปเด้อตู้เด้อ
โดย โดย
ติดต่อค้อนออกไปเพราะให้มันยึดเนาะเพื่อมันจะได้แน่นไปนํเพื่อลมเพื่ออย่างมากะมันยึดหลายตัว
โดย
มันก็สิใครกว่าเก่าอยู่
แน่น ให้เราได้เห็น
โดย
จึง
อืม
ตลาดออกซอย
อื
อยู่ห้อง
มโดยโดยโดย
ลูกนั่งนี่
อ่ะเนาะ
โดย
มาแต่ตัดไม้กัยังหมักม่วงมาแต่ใช้นี่นะ
ม่วงเก็บมาจากทาง
อ๋อ ไปตัดไม้เก็บหมักม่วงสุกในต้นบ่
โดย กลายไปมะม่วงเขาจะหล่นนะ
เนาะ โดยได้เนาะกินกับข้าวเนาะ
โดย
อืมมากสองมากก็อิ่มแหละ
เป็น
สิไปต่อแล้วว่าตู้วันนี้ไปตัดไม้นะ
เวลา เออว่าจะไปเอาไม้เลย
อ๋อโดยโดยฮะจังใดก็เฮาก็มาแวะเข้ามาเล่นถามไทยเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย โดย โดยโดยโดย
โดยโดยอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อบัดนี้เด้อตู้เด้อ
อ่า
โดยโดย
ดี
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
อ่าส่วนอีหล่านี่ก็อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะถ้ามีผู้ใหญ่ติดต่อมาเดี๋ยวลองคุยเบิ่งเด้อ
โดย
โดย
ถ้ามีเนาะ
โดย
ใครกลัวอ่าอยู่แบบ อ่าตอนนี้
เออ
อ่าตอนนี้อยู่กับพ่อน่ะบ่ได้มีเวียกมีงานเนาะ
ก็ได้เป็นข้าวเปล่าไฟกิน
โดย
โดยมีแต่หนึ่งข่าวปลอดภัยอ่าอ่าหนึ่งมากก็คือ
เลย หาอยู่หากินไปหาแล้ว
อ่าหลักๆกับทั้งพ่อก็น่าจะเฮ็ดได้ดอกเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้าจำเป็นก็ให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เราอยู่ที่งาน
พอสิได้มีเงินมีคำอ่า เก็บอยู่แล้วก็
โดย
อ่าสิดีกว่าเก่าเนาะ
โดย
โดยโดยโดยอันหนึ่งมากก็อายุก็สิบแปดปีก็กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพอดี
โดย
บัดนี้เฮาขอตัวลากลับก่อนเด้อเสด้อ
โดย
โดย
โดยนี่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
โดยโดยฟ้าฝนก็สิมาอีกได้พี่น้องเอ้ย เชียงก็สิได้เดินทาง ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
โดยโดยโดย
อ่า ดี
อ่ะไปก็เด้อน้องเด้อ
เดิน
โดย
โดยโดยอาตู้ไปก่อนเด้อโดยสบายดี อ่ะเนาะโอเคเนาะสะ
น้อยๆเลยโดย
บ่เฮียงก็สิได้ อ่าลาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นกานี่แหละพี่น้องเนาะบ้านเฮือนชาติเพิ่นก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย เสียงก็ผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาถามไทย สิถามไทยซื่อๆก็ จักจังใดพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ได้อ่า ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ชมอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อ่ะกับเพิ่นก็อยู่กับลูกเต้าเนาะอันน้องหล่าเพิ่นก็ อ่าเวียกการงานกับบ่มีพี่น้องเอ้ย อาการหางานกับบ่มีเนาะในอันบ้านเฮานี่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้อ่า มีแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะพี่น้องอ่าอาชีพประจำวันแต่ละมื้อแต่ละวันนะพี่น้อง อ่าตามที่บ่เสียงก็อยากให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถ้ามีเนาะ ตัวในเมืองเฮาสวรรณเขตนี่ถ้าใกล้ๆนี่มีก็คงจะดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพิ่นก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้หาในเงินในคำก็มายืนเงินในอยู่ในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็บ่เสียงก็สิได้ อ่าเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเอกอ่าครอบครัว ทั่วโลกพี่น้องเนาะอ่าก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาได้รับได้ชมอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะโดยจังใดก็ก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเนาะมาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี